ไปแล้วเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว ศึกนี้ยาวนานครับ ลงไปแล้วลูกหนึ่งสีเขียวนำ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วไม่ลงโอ้ เหลืออีกสามลูก ไม่ลง เหลืออีกสองลูก ลงลงไว้ลงไว้ลงไปแล้วสุดยอด เขาจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่อีกลูกเดียวเขาชูไปแล้วจะกรอบได้ลงไปแล้วสุดยอดมาก ต่อไปของคนสีฟ้านะครับ เอาชุดชุดไปแล้วชุดไม่ลงไม่ลงไปด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อ คือลูกไม่ลงนะครับ น่าเสียดายเขาเหลืออีกสามลูกนะครับ สีเขียวได้สามลูกนะครับถ้าเกิดเขาชูลง สี่ลูกติดก็จะชนะเลยครับ เหลืออีกสองลูกนะครับ โอ้ไม่ลงน่าเสียดาย คนที่ชนะคือ สีเขียวนะครับ